ในกรุงราชคฤห์ได้มีเศรษฐีอยู่สองตระกูล ตระกูลแรกคือท่านปุณณเศรษฐีมีศรัทธาตั้งมั่น ในพระรัตนตรัย ได้มีธิดาสาวคนหนึ่งชื่อว่านางอุตรา ซึ่งได้บรรลุโสดาบัน บรรลุโสดาบันก็คือ การที่ เธอได้เป็นพระอริยบุคคล เบื้องต้น จะมาเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ เธอ เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัยโสดาบัน เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบัน หน้าตักห้าวาสูงห้าวา เธอ หลุดพ้นจากความรู้สึกว่า กายเนี่ยมนุษย์ทิพย์พรหมหรืออรูปพรหม เป็นตัวตน ที่แท้จริง ความเข้าใจผิดว่ากายมนุษย์ก็ดีทิพย์ก็ดีพรหมก็ดีรูปพรหมก็ดีเป็นตัวตนที่แท้จริง ซึ่งมนุษย์ทั่วไปเข้าใจกันว่าอย่างนั้น แบบ ตัวเราของเราอะไร แต่ถ้าหลุดพ้น จากความรู้สึกนั้นคือเข้าใจแจ่มแจ้งมันไม่ใช่ มันแค่อาศัยอยู่ชั่วคราวจะเป็นมนุษย์เทวดาพรหมหรืออรูปพรหมก็แล้วแต่ แต่กายธรรมนี่แหละ คือตัวตนที่แท้จริง และเป็นตัวพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เพราะฉะนั้นจึงหายสงสัย เรื่อง ที่พึ่งที่ระลึก เรื่องพระรัตนตรัยเนี่ยหายสงสัยหมดความสงสัยไปแล้ว แล้วก็ จะไม่ทำบาปเลยจะไม่ศีลห้าเป็นปกติ แล้วก็ข้อวัดปฏิบัติอย่างอื่นเนี่ย ที่งมงายที่ไม่ได้เรื่องในราวที่เคยเข้าใจว่าเป็นหนทางไปสู่สันติ ไปสู่การบรรลุหรือเพื่ออะไรต่างๆไม่ประพฤติอย่างนั้น จะมีศีลห้าเป็นปกติ ไม่ทำบาปเลย ใครจะมาขู่ฆ่าอะไรแล้วก็แล้วแต่ให้ทำบาปให้ฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ให้ลักทรัพย์ ให้พูดผิดในการไปพูดปดให้ดื่มสุราเมลัยอะไรต่างๆไม่เอาเลย แม้จะฆ่าให้ตายก็ไม่เอา เพราะว่ากลัวบาป มีหิริมีโอตตัปปะ เป็นอันเดียวกับองค์พระ หน้าตักห้าวาสูงห้าวา ใสบริสุทธิ์ใสปิ้ง แต่ยังครองเรือนอยู่เพราะราคะยังไม่สิ้น ยังมีลูกมีเต้ามีอะไรต่างๆได้ แล้วก็ไม่ไปตกนรกเลยจะมาเกิดท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกกับมนุษย์ ไม่เกินเจ็ดชาติ จากมนุษย์ไป สวรรค์จากสวรรค์มามนุษย์อย่างเงี้ย ทำความเพียรแล้วก็จะได้บรรลุอรหัตผล นี่ก็เรียกพระโสดาบัน ตระกูลที่สองคือท่านราชคหะเศรษฐี ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่มีบุตรชายอยู่หนึ่งคนซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนกันพ่อลูก เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งคู่ ทั้งสองตระกูลนี้เป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ท่านราชคหะเศรษฐีได้ขอธิดาของท่านปุณณเศรษฐี ให้มาเป็นสะใภ้ในเรือนของตน ปุณณเศรษฐีก็เกรงใจในสหายรัก จึงมอบธิดาให้แก่บุตรชายของท่าน ราชคหะเศรษฐี สัมมาทิฏฐิไปอยู่กับมิจฉาทิฏฐิแล้ว ดูสิอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อนางอุตราได้มาอยู่ในตระกูลของราชคหะเศรษฐีมาเป็นสะใภ้ นางได้กล่าวกับสามีของตนว่า ดาลิง จะขออนุญาตดาลิงรักษาอุโบสถศีล เดือนละแปดวัน วันโกนวันพระ สามีบอก no ไม่ได้ ไม่ได้หรอก แปดวัน ลบเอาสามสิบก็เหลือยี่สิบสองวัน ไม่รู้แปลว่าอะไร ไม่ได้ไม่ได้ เธอก็ไม่ว่าอะไร พอถึงตอนช่วงเข้าพรรษา นางก็ยังคิดอีก พรรษาเนี่ยเราจะขออนุญาตสามีรักษาอุโบสถศีลตลอดทั้งพรรษา สามีก็ไม่ยินยอม จนเวลาผ่านไปเหลือสิบห้าวันก็จะออกพรรษาแล้วเนี่ย เธอก็ยังไม่ละความพยายามนะ เหลืออีกไม่กี่วันอีกสิบห้าวันจะออกพรรษาก็อยากจะรักษาให้ได้สักสิบห้าวัน นางจะได้ส่งข่าวไปถึงมารดาและบิดาของตนว่า ลูกถูกท่านพ่อท่านแม่ ส่งมากักขัง มาอยู่ในตระกูลเนี่ยเหมือนถูกขัง ไม่มีโอกาสที่จะรักษาอุโบสถศีลแม้แต่เพียงวันเดียวเลย ขอ ให้ท่านพ่อท่านแม่เนี่ยโปรดส่งเงินมาให้ลูกสักหนึ่งหมื่นห้าพันกหาปณะเถิด ลูกจะนำเงินก้อนนี้มาเพื่อให้ได้ รักษาอุโบสถศีล จะหาวิธีใช้ทรัพย์เพื่อรักษาอย่างนี้ ทางท่านปุณณเศรษฐีมารดาบิดาก็รีบส่งเงินหมื่นห้าพันกหาปณะไปให้ทันที นางอุตราไม่ได้เงินแล้ว จึงคิดจะหาตัวแทน มาทำหน้าที่แทน แทนเธอในสิบห้าวัน ในช่วง ก่อนออกพรรษา จึงเรียกนางสิริมาซึ่งเป็นหญิงโสเภณีประจำเมืองมาแล้วก็กล่าวว่า แม่สิริมา เธอ ช่วย ปฏิบัติสามีแทนฉันหน่อยเธอ ฉันมีค่าจ้างให้เธอวันละ หนึ่งพัน กหาปณะเป็นเวลาสิบห้าวัน รวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน กหาปณะ เพราะฉันน่ะจะรักษาอุโบสถศีลตลอดครึ่งเดือน หลังนี้ ก่อนออกพรรษา นางสิริมาจึงตอบตกลงโอ้โห มาเป็นภรรยาชั่วคราวของสามี ซึ่งเป็นลูกเศรษฐี เพื่อฟลุก ส่วนทางสามีของนางอุตรา พอได้ยินว่า จะ เชิญหรือเรียกสิริมามาอยู่ อ๋อตัวชอบพระกิตติศัพท์สิริมานี่ ไม่ธรรมดาเลย ตั้งสิบห้าวันก็ alert สิ สามีก็ยินดีแล้วก็อนุญาตอ้าวโอเคมีตัวแทนแล้วเธอไปรักษาอุโบสถศีลอะไรของเรื่องของเธอ อีกสิบห้าวัน เพราะฉะนั้นสิบห้าวันนี้ฉันจะอยู่กับสิริมา และทั้งสองก็อยู่ร่วมกันในเรือนอย่างมีความสุข จนนางสิริมาลืมไปเลยอยู่ทั้งสิบห้าวัน นึกว่าเป็นสามีของตัวจริงๆและตัวเป็นเจ้าของเรือนเป็นสะใภ้ในเรือนนี้จริงๆส่วนนางอุตราได้สมาทานอุโบสถศีล โดยทุกๆวันนางได้จัดเตรียมภัตตาหารด้วยมือของตนเองแต่เช้าตรู่ เพื่อนำไปถวายแด่พระบรมศาสดา ส่วนเวลาที่เหลือก็ระลึกนึกถึงศีลอุโบสถของตนเอง ที่ตัวได้สมาทานเอาไว้ ในขณะที่บุตรของเศรษฐีกับนางสิริมา ได้เสพสุขกันอยู่บนปราสาทนั้น ก็ได้เปิด ม่านหน้าต่าง ได้เห็นนางอุตรา เนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยเขม่าวควัน ในขณะกำลังจัดเตรียมภัตตาหารถวายพระ สามีของนางอุตราก็คิดในใจ หญิงคนนี้โง่อย่างเลย สงสัยจะมาจากนรก จึงได้ละสมบัติ ของตน แทนที่จะอยู่สุขสบาย ไปทำเนื้อตัวเปื้อเปื้อนด้วยเขม่าหม้อข้าว วุ่นวายอยู่กับเหล่าทาสีเนี่ยไม่ควรเลยสงสัยจะมาจากนรกแน่ๆเลย ไม่ชอบความสบายไม่ชอบลำบากลำบาก ให้เนื้อตัวมอมแมมอย่างนั้น สามีเธอคิดอย่างนี้ ส่วนนางอุตราน่ะ ก็ มีความรู้สึกว่า มีคนมองอยู่ ก็เหลือบไปอ้าเห็นสามี เธอก็ส่งรอยยิ้มให้สามีของตน แต่เธอไม่ได้พูด เธอคิดในใจ เช่นเดียวกับสามีที่คิดในใจ แต่คิดกันคนละทาง เธอคิดว่า สามีเรานี่ เป็นลูกเศรษฐีแต่ว่า เป็นคนเขลาคงจะคิดว่าสมบัติของตนจะอยู่อย่างถาวร ไม่มีวันหมดสลายไปเป็นแน่เลย นี่กำลังใช้บุญเก่าอยู่นะไม่รู้ตัวเลย แต่บอกไม่ได้ บอกเดี๋ยวโดนอัด หรือเกิดเปลี่ยนใจไม่ให้ถืออุโบสถศีล ยุ่งแต่คิดในใจ คิดกันไปคนละทาง นางคิดว่าใช้บุญเก่า สามีกำลังใช้บุญเก่า สามีคิดว่านางมาจากนรก ไม่ยอมสบายคงคุ้นกับนรกที่ลำบาก ไปทำตัวเปรอะเปื้อน สิริมาได้เห็นรอยยิ้มระหว่าง บุตรเศรษฐี กับนางอุตราที่ส่งยิ้มกัน จึง อารมณ์ชั่ววูบเธอลืมไป ก็เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะเราเนี่ยเป็นภรรยาของบุตรเศรษฐีจริงๆเนี่ย เรานี่แหละเจ้าของเรือนหลังนี้ด้วยเราอยู่มาตั้งสิบห้าวัน พอคิดอย่างนี้ก็เลย เมื่อได้เห็นสามีนางอุตรายิ้มและหัวเราะให้กับนางอุตรา จึงเกิดความหึงหวงขึ้น หึงหวงขึ้นมาแล้วตอนนี้ ไม่น่าเชื่อนะ แค่ไม่กี่วันบนเรือนเศรษฐี สุขสบายกว่าบ้านเธอ เธอลืมไปเลย ความหึงหวงจึงทำให้เธอเดินลงมาจากชั้นบน เดินเข้าไปในโรงครัว เอาทัพพี ตักน้ำมันเนยใสที่เดือดพล่านในกระทะทอดขนม ด้วยความคิดว่า เราจะเทราดลงบนศีรษะของนางอุตรา ดวงตาเธอจ้องไปที่นางอุตรา มือก็ จับทัพพีตักน้ำมันเนยใส ที่ ร้อนๆในกระทะ เธอเดินมา นางอุตรา เห็นนางสิริมา ถือทัพพี ตักเนยใสร้อนๆเธอรู้ว่า สิริมากำลังจะทำอะไรกับเธอ เธอก็คิดจะทำอะไรตอบกับสิริมาด้วยเช่นเดียวกัน เธอคิดแผ่เมตตา ไม่ใช่พอเห็นถือทัพพีเนี่ยมาเลยคว้าอิโต้ ลุยกันไม่ใช่นะ นั่นไม่ใช่อุตรา แต่อุตราเนี่ย ส่งยิ้มแล้วก็แผ่เมตตา แผ่เมตตาในใจว่า สิริมาเธอเปรียบเสมือนกับเป็นสหายของเรา เธอ ทำอุปการะคุณแก่เรามาก จักรวาลนี้ก็แคบเกินไป พรหมโลกก็ต่ำเกินไป ถ้าจะมาเทียบกับคุณของ สหายหญิงสหายของเราคนนี้ มีมากเหลือเกินใส่จักรวาลนะไม่พอ แล้วก็มันสูงส่งกว่าพรหมโลกตั้งเยอะแยะเพราะเธอให้โอกาสเรานี่แหละ เธอมาดูแลปฏิบัติสามีของเรา แต่คนจะคิดได้อย่างอุตรานี่ ยากเหมือนกันนะ ที่หาตัวแทนมาเนี่ย เราเนี่ย ได้อาศัยเธอน่ะ จึงได้มีโอกาส ได้ถวายทาน และก็ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราได้มีโอกาสได้สร้างบุญใหญ่ ที่มีบุญอย่างไม่มีประมาณ เพราะการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาเกิดขึ้นได้ยาก เราได้เป็นพระโสดาบันกับพระท่านนี่แหละเพราะฉะนั้น ถ้าตอนนี้ เรามีความโกรธนางสิริมาแม้เพียงนิดเดียว ขอให้เนยใสร้อนๆที่เธอกำลังถือมาเนี่ย กำลังจะมาลาดแล้วเนี่ยจงลวกเราเถิด แต่ถ้าในใจของเราแม้แต่นิดเดียวเนี่ยไม่มีความขุ่นมัวเธอเลยไม่โกรธเธอเลยเนี่ย ขออย่าให้เนยใสร้อนๆนั้นลวกเราเลย สิริมาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดินเข้าไปเลย หน้าบึ้งเข้าไปแต่อุตราส่งยิ้ม เนยใสที่เดือดพล่านนางสิริมาก็ลาดลงไปบนศีรษะของนางอุตรานั้น ลาดลงไปร้อนๆแต่ปรากฏว่าเนยใสร้อนๆนั้น เย็นเหมือนน้ำที่เอาเพิ่งออกมาจากตู้เย็น โอ้สบาย สบายไม่ร้อนเลย ก็แปลว่าในใจของอุตรานั้นน่ะ มีแต่สำนึกในพระคุณของสิริมาที่ให้โอกาส เธอสิบห้าวันมาฟังธรรมมาถวายทานมารักษาอุโบสถศีล แม้ว่าจะเป็นการจ้างกันหนึ่งหมื่นห้าพันกาหาปณะก็ตาม เพราะฉะนั้นความขุ่นมัวไม่มีอยู่ในใจเลย แต่คนขุ่นมัวกลับเป็นอย่างนี้ ทาสีของนางอุตราสิ เห็นนางสิริมาถือทัพพี เดินมาจะตักในสายที่เดือดพล่านนั้นอีก ก็รู้ว่ากำลังจะไปทำอะไรอีก จึงวิ่งมาอย่างรวดเร็ว ทุกทิศทุกทาง ตรงเข้าไป ตึบนางสิริมา ตึบแล้วตึบเล่าเฝ้าแต่ตึบ ล้มลงกับพื้นแล้วก็ตึบแล้วนี่ภาพเลยออกมาอย่างนี้ นี่ นางอุตรา ก็ รีบเข้าไปห้ามเราท้าวสีของตน บอกอย่าอย่า ลูกลูกอย่าไปทำอย่าไปทำ สิริมา แล้วก็เดินเข้าไปถามสิริมาว่า สิริมา เธอเป็นอะไรหรือเปล่านะ แล้วที่เธอตักเนยใส ร้อนๆในกระทะมาราดเราเนี่ย เธอทำเนี่ยเพื่อต้องการอะไรล่ะบอกเราเถอะเดี๋ยวเราจะให้ เธอจะทำอย่างนี้เลยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันจะเป็นบาปของเธอ บาปนี้จะทำให้เธอไปมหานรก เราไม่มีความขุ่นมัวในตัวเธอเลยแม้แต่นิดเดียว มีแต่ความรักและก็สงสารในตัวเธอ นึกถึงพระคุณของเธอที่เธอให้โอกาส แก่เราได้มาถวายทานมาฟังธรรมมารักษาศีล เราไม่ได้คิดเลยว่าเราจ้างเธอมา แต่คิดว่าเธอให้โอกาสเรา เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยเธอเธออย่าทำเลย เลิกเถอะเราไม่โกรธหรอก แล้วก็ให้โอวาท อย่างนี้แหละ แล้วก็ ให้ บริวารนำนางสิริมาไปอาบน้ำอุ่น แล้วก็นำน้ำมันที่หุงอย่างดีแล้วตั้งร้อยครั้งกลั่นแล้วกลั่นเล่า เอามาทาให้ เพื่อไม่ให้เกิดฟกช้ำดำเขียว จากการทดลองวิทยาศาสตร์ ขณะนั้นนางสิริมาก็รู้ว่า เออจริงนะ เราเป็นแค่เพียงหญิงภายนอก เป็นโสเภณี เป็นหญิงงามเมือง นางอุตราเธอจ้างเรามาหมื่นห้าพัน เพื่อจะมาปฏิบัติสามีของเธอ เราไม่น่าจะทำอย่างนี้เลยเนี่ย เราลดเนยใสที่เดือดพล่านลงบนศีรษะของเธอ เพราะเหตุเพียงสามีชั่วคราว ของเราเนี่ยหัวเราะ เราได้ทำกรรมหนักเสียแล้วล่ะ แล้วก็ เธอยังมีเมตตายังไปสั่งห้าม พวกบริวารเธอไม่ให้มาทำร้ายเราซะอีก โอ้เธอดีจังเลย นางอุตรา เธอไม่ได้โกรธเราเลย แถมพูดกับเราดีๆด้วยได้ห้ามปรามทาสีทาสของเธอไม่ให้ทำร้ายเรา เราได้ทำกรรมหนักแล้วล่ะ โอ้เราจะทำยังไงดีเนี่ย ที่จะให้เธอยกโทษให้เราเนี่ยแล้วเราจะไม่มีบาปมีกรรม หญิงงามเมืองหรือโสเภณีเริ่มมีความสำนึก เพราะความดีของนางอุตรา เหมือนแก่นจันหอมตอบแทนคมขวานที่ฟันไปที่แก่นจันด้วยความหอม เธอได้หญิงรับใช้ ทำกิจที่งดงามแก่ตัวเรา เอาน้ำมันมานวดอาบน้ำอุ่นให้กับเรา ที่ถ้าเราไม่ขอให้เธอยกโทษให้ ศีรษะของเราคงจะต้องแตกถึงเจ็ดเสียงแน่เลย วันแล้วก็หมอบลงแทบเท้าของนางอุตราซึ่งเมื่อยกยกพึ่ง เอาเนยใสลาด บนศีรษะ ตอนนี้กราบแล้วก็กล่าวว่า แม่คุณ ขอให้คุณแม่จงยกโทษให้ดิฉันด้วยเถิด ยกโทษให้สิริมาด้วยเถิด ส่วนนางอุตราน่ะ ต้องการให้เธอเนี่ยได้รับฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องการโปรดเธอ ให้พ้นจากฐานะของการเป็นหญิงงามเมือง ยกระดับจิตของเธอ ให้สูงขึ้น นี่คือความคิดของนางอุตราพระโสดาบัน ผู้มีจิตใจที่งดงาม เธอจึงได้กล่าวว่า สิริมา ฉันเป็นหญิงที่มีบิดานะ ถ้าหากบิดาของฉันยกโทษให้ ฉันก็จะยกโทษให้เธอจริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้เอาโทษแหละแต่ว่า เป็นกุศโลบาย ที่จะทำให้สิริมาได้ฟังธรรม จะให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรด สิริมากล่าวว่าอ๋อเรื่องนั้นล่ะ คุณแม่เรื่องนั้นไม่ลำบากหรอก ฉันจะ ไปกราบแทบเท้าท่านปุณณเศรษฐีบิดา ของคุณแม่ นางอุตราบอกว่า ท่านเป็นนะน่ะท่านเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดของดิฉันใน วัฏสงสารเท่านั้น แต่ว่า บิดาเพื่อให้ ฉันเกิด แล้วหลุดพ้นจากวัฏสงสารน่ะสิ ต้องการให้บิดาท่านเนี้ยยกโทษให้เธอ และใครล่ะเป็นบิดาที่ท่านได้กล่าวว่า ทำให้ท่านเกิดและพ้นจากวัฏสงสาร สงสัยเพราะไม่เคยได้ยินคำนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไงล่ะจ๊ะ โอ้คุณแม่ดิฉันไม่คุ้นเคยกับพระองค์ท่านน่ะ ไม่เป็นไร ฉันจะช่วยเธอเอง พรุ่งนี้พระบรมศาสดาเนี่ย ท่านจะ เสด็จมาพร้อมภิกษุสงฆ์มาที่นี่ เอางี้เธอจงถือเครื่องสักการะ ตามแต่เธอจะหาได้ แล้วก็มาที่เนี่ย คือเธอต้องจัดเครื่องสักการะเอง แล้วก็ ฉันจะพาเธอเข้าไปกราบขอให้ พระองค์ได้ยกโทษให้ ได้ค่ะคุณแม่ สิริมารับคำ แล้วก็กลับบ้าน ให้หญิงบริวารห้าร้อยของตนที่บ้านเตรียมอาหารอย่างดีมาเลย วันรุ่งขึ้นก็ มาที่บ้าน นางอุตราพร้อมด้วยหญิงรับใช้และเครื่องสักการะ แต่ไม่กล้าใส่บาตร พระภิกษุสงฆ์ที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขแต่จะยืนอยู่ห่างๆเพราะตัวมีความผิด แล้วก็มีความรู้สึกว่าอาชีพที่เธอทำเนี่ย มันไม่เหมาะสมที่จะเข้าไปใกล้ ความรู้สึกมันลึกๆในใจเป็นอย่างนั้น ซึ่งทั้งหมดอยู่ในสายตาของนางอุตรา เธอเห็นแล้วเธอก็เดินยิ้ม เข้าไปรับเอาของ เครื่องสักการะจากมือของสิริมา แล้วก็นำมาถวายให้เองถวายแทนให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระสงฆ์คณะสงฆ์ก็ รับภัตตาหารแล้วก็ ลงมือขบฉัน เมื่อภัตกิจเสร็จแล้ว นางสิริมาเห็นว่าเออพระองค์ทรง เสวย ภิกษุสงฆ์ขบฉันภัตตาหารของเราด้วยถ้าไม่ได้รังเกียจเราเลยก็เลยค่อยๆกล้าเข้ามา กราบ พร้อมบริวารนั้นหมอบกราบใกล้พระบาทของพระบรมศาสดา แล้วก็กล่าวว่า ในเธอได้กระทำความผิด ต่อนางอุตราขอให้พระองค์ได้ยกโทษให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็พระองค์ก็ทรงทราบแล้วแต่ก็ต้องการ ทำความคุ้นเคย กับนางสิริมาไม่ให้เธอ เขินเก้อเขิน ให้เกิดความรู้สึกเป็นกันเอง ก็ยกคำถามกันว่าเธอมีความผิดอะไรหรือ นางสิริมาก็กราบทูล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อวานนี้ ดิฉันได้ทำร้ายนางอุตราผู้เป็นธิดาของพระองค์ แต่นางไม่ถือโกรธเลยกลับห้ามนางทาสีที่พากันเบียดเบียนหม่อมฉัน ได้ทำอุปการะแก่หม่อมฉันแต่เพียงอย่างเดียว หม่อมฉันรู้สึกถึงคุณของนางจึงขอให้นางยกโทษให้ นางได้กล่าวว่าถ้าหากว่าพระองค์ยกโทษให้ จึงจะงดโทษนั้นให้ด้วย พูดอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่แปลว่าสารภาพบาปอย่างเดียว การสารภาพบาปอย่างเดียวนี่บาปยังไม่หมดนะ ต้องล้างบาปด้วยการทำความดีในใจ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา พอใจหยุดก็หลุดพ้น ถ้าใจไม่หยุดไม่หลุดพ้นจากบาปหรอก ใครจะมาไถ่แทนมันยาก ล้างไม่ได้เพราะบาปมันอยู่ในใจ นี่เธอมาสารภาพบาปแล้วแต่บาปยังไม่หมดนะ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะมีวิธีล้างให้ โดยให้เธอฟังธรรมและทำและก็ปฏิบัติธรรม เพราะพอใจหยุดก็หลุดพ้น หลุดพ้นจากบาปอกุศลนี่วิธีไถ่บาปที่ถูกหลักวิชาเขาทำกันอย่างนี้ อุตรา ได้ยินว่าสิริมาว่าอย่างนั้นหรือ อย่างนั้น เจ้าค่ะ เมื่อวานนี้ สิริมาหญิงสหายของหม่อมฉัน ได้ลดเนยใสที่เดือดพล่านลงบนศีรษะของหม่อมฉัน เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเธอคิดอย่างไรล่ะ ถาม หม่อมฉันคิดว่าจักรวาลนี้แคบนัก พรหมโลกก็ต่ำเกินไป คุณของสิริมานั้นมากอย่างยิ่ง เพราะว่าหม่อมฉันเนี่ยได้อาศัยเธอ มาปฏิบัติ หน้าที่ภรรยาชั่วคราวแทนหม่อมฉันจึงได้ มีโอกาสได้สั่งสมบุญ ได้ทานและก็ฟังธรรม ถ้าว่าหม่อมฉันมีความโกรธต่อนางแม้แต่นิดเดียว ไอ้เนยใสที่เดือดพล่านนี้จงลวกหม่อมฉันเถิด แต่ถ้าหากความโกรธไม่มีแม้แต่นิดหนึ่งก็จงอย่าลวก แล้วหม่อมฉันก็ได้แผ่เมตตาให้นางสิริมาเจ้าค่ะ นี่กราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดีแล้วอุตรา การชนะความโกรธได้อย่างนี้ ถูกสมควรแท้ แปลว่าถูกหลักวิชา คนมักโกรธ พึงชนะด้วยความไม่โกรธ คนมักด่าและติเตียน พึงชนะด้วยการไม่ด่าตอบ คือทำเฉยๆปล่อยเขาบ้าไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอเขาหมดแรงเขาก็เลิกด่าเอง แล้วคำด่าก็มีจำกัดไม่มีอะไรใหม่ พจนานุกรมของคำด่าไม่เกินสิบบรรทัด เดี๋ยวก็หมดแล้ว ยิ่งด่ายิ่งเหนื่อยยิ่งหมดแรงเดี๋ยวก็เลิกเอง คนตระหนี่ ตระหนี่จัด พึงชนะด้วยการให้ของของตนคือน้ำยอกเต่าน้ำบง ถ้าตระหนี่หวงแหนเสียดายทรัพย์จงรีบให้ทันทีตระหนี่ตอนไหนรีบให้ ให้สังเกตดูตัวเรา คนมักพูดเท็จ พึงชนะด้วยการพูดความจริง คือถ้าเราจะเอาชนะ อุปนิสัยของ ชอบพูดคำเท็จเนี่ย ให้เปลี่ยนโดยการน้ำย่อน้ำบ่งคือพูดเรื่องจริงไปเลย พูดบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนักเข้าไอ้คำเท็จมันหลีกหายไปเลย ล่มสลายไป เมื่อจบพระธรรมเทศนา ที่พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมไอ้นี่เป็นแค่หัวข้อนะ ไม่ใช่ฟังแค่นี้แล้วบรรลุท่านอธิบายอะไรต่างๆไปเรื่อยเลย หลังจากฟังสารภาพบาปแล้ว พระองค์ก็ไถ่บาปด้วยการ แสดงธรรม แล้วนางฟังธรรมและปฏิบัติตามคือปล่อยใจตามกระแสธรรมนั้น ในสุดนางสิริมาและบริวารห้าร้อย ก็ได้บรรลุโสดาบันได้เข้าถึงกายธรรมและโสดาบันหน้าตักห้าวาสูงห้าวา ใสปิ้ง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัย นี่ก็ เป็นเรื่องราวของสิริมา